เรามาดูกันที่ราศีมีนนะคะ วันนี้โอมี สิ่งมาให้เลือก 3 สิ่งก็คือเป็นสมุด 3 เล่มนี้ Time Stamp อยู่ที่ด้านล่างคำอธิบายด้านล่างสุดเลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้มีผลคือตั้งแต่ที่คุณเริ่มดูคลิปนี้อาจจะส่งผลให้คุณได้เจอกับเหตุการณ์ดีๆ ภายใน 1-3 เดือนหลังจากที่ดูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแบบ Timeless สามารถเลือก กองใดก็ได้ที่คุณดึงดูดคุณมากที่สุด แล้วเรามาดูกันว่าคนราศีมีนนะคะ คนที่เลือก ทั้ง 3 กองนี้แต่ละกอง คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณภายใน 1-3 เดือนนี้ค่ะ มาดูคนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เลือกกองนี้ ชาวราศีมีนที่เลือกกองนี้นะคะ จริงๆคุณเนี่ยมีลักษณะนิสัยของ คนที่จริงจังซีเรียสมากๆกับชีวิตนะ โดยเฉพาะกับเรื่องการเงิน แล้วก็ คุณต้องการที่จะแบบ ได้รับการเงินที่เฟื่องฟูอะ เจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นไปในทางที่ ถ้าคุณทำงานแล้วคุณก็ปรารถนาที่ว่าคุณจะมีชื่อเสียง เป็นคนที่ได้รับการยอมรับนับถือ อะไรประมาณนี้ก็ต้องคือเป็นคนที่แบบ leader เป็นผู้นำ ประมาณนี้ แล้วสิ่งดีๆที่คุณจะดึงดูดเข้ามา คือ คุณจะดึงดูด ความสามารถของการทำงานของคุณเข้ามา พรสวรรค์ต่างๆ ที่คุณจำเป็นต้องใช้ในการทำงาน ที่คุณกำลังจะทำอยู่อาจจะเป็น new project ของคุณ ซึ่งคุณกำลังจะ ดึงดูด พรสวรรค์ของตัวเองเข้ามา มันเป็นสิ่งเก่าๆที่คุณมีอยู่แล้ว ความสามารถ พรสวรรค์ พรแสวง ความ special ของคุณในตัว คุณกำลังจะดึงดูดมันเข้ามาเพื่อใช้ในการช่วยสร้างงานสร้างเงินของคุณ ที่กำลังจะเป็นอยู่ ซึ่งคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็มีความสามารถหลากหลายด้าน แถมเป็นคนฉลาดมากๆด้วย เนาะ คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามา ทางที่มันเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว โอ้ไม่รู้นะว่าคุณผ่านอะไรมา แต่ทำไมคุณถึงต้องมากำลังจะต้องมาดึงดูดสิ่งเหล่านี้เพื่อรื้อฟื้นมันกลับขึ้นมา แต่มันกำลังจะกลับมา แล้วก็ คำแนะนำเนี่ยนะ ก็คือ มันกำลังจะกลับมาให้คุณ เชื่อมั่นในตัวเองให้มาก แล้วก็ ใครก็ตามที่มาทัดทานความสามารถของคุณ เชื่อได้ว่าคุณจะไม่ได้เชื่อพวกเขาเลย เพราะคุณกำลังจะดื้อกับสิ่งนั้น แล้วคุณก็ กำลังจะเดินไปบนเส้นทางที่ตัวเองเชื่อมั่นอย่างสงบ คนเดียว นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อที่คุณจะดึงดูดความสามารถทั้งหมดของคุณมา คำแนะนำจากไพ่ก็คือ ให้คุณ look for a sign หมายความว่า ให้คุณ มองหาหรือสัมผัสถึงสิ่งที่มันพิเศษที่มันเกิดขึ้น ซึ่งคุณจะรู้ได้เองว่านั่นน่ะมันคือ sign หรือสัญญาณบางอย่างที่กำลังบอกให้คุณ follow up ตามมันไป มันเป็นสิ่งที่ กำลังจะช่วยสนับสนุน ให้คุณกลับมาเป็นคนที่ เติมเต็มทุกอย่าง มันกำลังจะ กลับมาทำให้คุณแบบเติมเต็มทุกอย่างกลับมาเป็นคนที่แบบ มีทุกสิ่งพร้อม พร้อมสมบูรณ์แบบ คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะ มีปัญหาก็ได้ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองไป แต่ไม่เป็นไร สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ จากการดึงดูดนั้นมันคือพลังที่ มีแรงมากๆเลย ในการที่จะทำให้คุณกลับมาเป็นผู้เป็นคนแบบทำงานแล้วดีมากๆ ก็คือพลังการทำงานของคุณมันมาเต็มเปี่ยมเต็มร้อยอะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ มาดูชาวราศีมีนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ มาฟังคำทำนายของคนที่เลือกสมุดกองนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่ กำลัง balance ความเจ็บปวดในจิตใจ แล้วก็ความสุขของคุณ คุณกำลัง balance มันอย่างแบบกระท่อนกระแท่น เดี๋ยวบางครั้งก็รู้สึกเจ็บปวดใจมากๆ กับเหตุการณ์ความสูญเสียที่เคยเผชิญ มันปวดร้าวมากๆ จนแทบทำใจไม่ได้ แต่คุณก็ยังพยายามฮึดสู้ที่จะหาเรื่องราวของความสุขเข้ามาในชีวิต แต่คุณก็ยังละทิ้งความเจ็บปวด ตรงเนี้ยไปไม่ได้ ปัญหาของคุณ น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว โดยเฉพาะชีวิตคู่ อาจจะทุกข์ใจด้วยเรื่องของ คู่ครองของคุณ การสร้างครอบครัวแบบที่คุณต้องการให้มัน happy แต่มันไม่ happy มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณหวังไว้ สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามา ในตอนนี้ก็คือ คุณกำลังจะ ใช่แล้ว นี่คือความปรารถนาของคุณ และสิ่งที่คุณปรารถนานี่คือไพ่ใบเดียวกัน แต่ขึ้นมาคนละสำรับกันนะ แปลว่าสิ่งที่คุณกำลังปรารถนา ที่จะได้รับเนี่ย คุณกำลังจะได้รับนะ มันกำลังจะเข้ามาในชีวิต คือคุณกำลังจะ ได้ ลงหลักปักฐานครอบครัวที่มั่นคงขึ้น แต่ทีเนี้ย มันเหมือนกับว่า มันยังมีอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจของคุณ ที่มัน ทำให้คุณ ติด อยู่ตรงนั้น ด้วย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจมันเป็นบางอย่างที่ไม่ดี คือคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งที่ทำให้แบบครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัว กลายเป็นครอบครัวที่ มีฐานะการเงินมั่นคงหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งใช่ คุณกำลังจะมีฐานะที่แบบ กำลังจะ สบาย กำลังจะมีเงินมีทองเข้ามา แต่เพียงแต่ว่า เรื่องคู่ครองคุณอาจจะ ไม่ได้อยู่กับเขาแล้วเป็นต้น เพราะว่าไพ่ใบนี้ คือไพ่ของผู้หญิงที่มีเงิน สุขสบายเป็นเศรษฐี แต่ว่ามีปัญหาเรื่องความรัก คือเขาอยู่เป็นโสดเนาะ แต่คุณกำลังติดใจอะไรบางอย่างที่มัน ยังแก้ไม่ได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณให้จำไว้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานั้น มาจากการกระทำของตัวคุณเอง คุณทำดีเช่นใดคุณก็จะได้รับ ผลเช่นนั้น หากคุณทำไม่ดี คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา แต่ในแง่ของการเปิดไพ่3ใบนี้ หมายความว่า คุณ กำลังจะเจอสิ่งที่ดี เพียงแต่ว่ามันมีบางอย่างที่จะต้องขจัดออกไปในใจ เพราะว่าคุณยังเก็บซ่อนเร้นความรู้สึกบางอย่าง หรืออาจจะมี บางอย่างหรือใครบางคนที่กำลัง ซ่อนความรู้สึกหรือ มีความลับกับคุณ โดยที่เขาไม่ได้พูดความจริง คำแนะนำจากไพ่ก็คือ อะไรก็ตามที่คุณเก็บซ่อนมันไว้ ตรงนี้ถ้ามันเป็นเรื่องของการ toxic ในความรู้สึกของคุณ ให้คุณ ให้อภัยกับสิ่งนั้น สมมติคุณ จากที่ดูเนี่ยนะ แล้วคุณอาจจะมีปัญหากับแฟน โกรธเคืองเขามากๆ ถึงแม้จะกลับมาเป็นครอบครัวแล้วก็ตาม เหมือนจะมั่นคงแล้วก็ตาม แต่คุณก็ยังแอบกลัวหรือแอบกังวลหรือ ไม่ก็มีเรื่องราวที่ไม่ดีอยู่ในใจ ให้คุณให้อภัยเขา ให้ move on คือ ไพ่ใบนี้มันอาจจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องโสด แต่ในบางรายคุณอาจจะต้องสละความรัก คือคู่ครองคนนี้ไปก็ได้ ไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดูดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง ในบางคู่เนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องให้อภัยเพื่อที่คุณจะต้องก้าวต่อไป ในการที่คุณจะมีความสุขกับมันแบบ 100% คุณต้องก้าวต่อไป การทำงานของคุณมาถูกทางแล้ว เพราะว่าการตัดสินใจทำงานของคุณหรือ เรื่องของการ make money ของคุณมันกำลังจะประสบความสำเร็จ คุณกำลังจะสร้างครอบครัวให้ลงหลักปักฐานได้อย่างที่ตั้งใจอย่างที่หวังเอาไว้ตรงนี้ เนาะ โอเค นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามา คือการ ที่ทำให้ครอบครัวมั่นคงมากขึ้น การเงิน คือเป็นระดับเศรษฐีได้เลย โอเค ก็ขอให้คุณโชคดี balance จิตใจตัวเอง ให้อภัย นึกถึงแต่สิ่งที่เป็นความสุข และนี่ไง ความเจ็บปวดที่คุณมีอยู่อ่ะ คุณให้อภัยเถอะ และที่สำคัญคุณควรให้อภัยตัวเองด้วย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกสมุดเล่มนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ เรามาต่อกันที่ ผู้ที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ เป็นชาวราศีมีนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ เรามาฟังคำทำนายกันค่ะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ มีเงินนะ แบบ รวยอะ เป็นคนรวยมากๆ ครอบครัวมีเงินมากๆ แต่คุณ เหมือน กำลังมีความขัดแย้งกับผู้คน หลายๆคน รวมทั้งอาจจะเป็นด้วยเรื่องของจิตใจตัวเองด้วย คุณกำลังเผชิญกับความสูญเสียอะไรบางอย่าง อาจจะ เป็นไปได้ไหมที่คุณกำลังจะสูญเสียเงินก้อนโตไปหรือคุณได้สูญเสียมันไปแล้ว ปัญหาตอนนี้ของคุณคือคุณกำลัง ตัดสินใจไม่ได้ คุณกำลังอยู่ในช่วงของ การ จบเรื่องปัญหาบางอย่างที่มัน แย่ๆลง คุณกำลังจบมันลง แล้วก็กำลังจะต้องก้าวไปสู่สิ่งใหม่ แต่ว่า คุณจะต้องเลือกอะไรบางอย่าง แต่คุณเลือกมัน ไม่ได้สักที เพราะว่าคุณรู้สึก กำลังมืดแปดด้านอยู่ ไม่รู้จะต้องทำตัวยังไง กับสิ่งที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงกระทันหันขึ้นในชีวิตของคุณ เป็นไปได้ไหมว่าคุณกำลังจะ ครอบครัวของคุณกำลังจะ แตกแยกกันด้วยเรื่องของการ แย่งมรดกหรือแย่งเงินทอง แย่งธุรกิจกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามา มันมีเรื่องของ การที่คุณจะต้องเสียอะไรบางอย่างไป เสียไปจริงๆ แต่ เห็นไหมว่าคุณกำลังเหลืออยู่2ถ้วยตรงนี้ และไอ้2ถ้วยนี่แหละ ที่มันคือ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่มีค่านะ เหมือนคุณปรารถนา 100% แต่คุณเสียไป 30% อะ หรือ ก็ประมาณแบบคุณได้รับมัน แค่ สมมุติ มี 50% คุณเสียไป 30% คุณเหลือ 20% ตรงเนี้ยคือสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดมันเข้ามา มันมีเรื่องของการสูญเสีย แต่ว่าคุณยังเหลือสิ่งที่ทำให้คุณแบบมั่งคั่งอยู่ ทำให้คุณก็ยังสมปรารถนาคุณอยู่ ไม่ได้แย่ขนาดที่ว่า คุณ ไม่เหลืออะไรเลย คุณยังเหลือมันอยู่ แล้วคุณกำลังจะจริงๆคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานะ แต่คุณติดปัญหาอยู่อะ ตรงที่ คุณรู้สึกเจ็บปวด คุณรู้สึกแบบคุณต้องสูญเสียมันไปจริงๆ คุณยังรู้สึก เนี่ยนี่คือไพ่ใบเดียวกัน คุณยังรู้สึกว่ามันแบบ คุณเสียใจอะ เสียใจกับสิ่งที่คุณสูญเสียไปตรงนี้ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของญาติพี่น้องก็ได้ หรือคนที่คุณแบบกำลังทะเลาะอยู่ ตรงนี้คือคุณมีความเจ็บปวดใจ แต่ คำแนะนำจากไพ่ก็คือจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีความสามารถ มีหมดทุกอย่าง มีความสามารถฉลาด มีวัตถุดิบอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะสร้างเงินสร้างทองคุณมีเงินด้วย คุณมีทุกอย่างครบพร้อมอยู่ในมือ มีไอเดียสร้างสรรค์ตลอดเวลา คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพราะคุณมีพร้อมแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงสติปัญญาอันฉลาดเฉียบแหลมของคุณ ที่มันว่องไวมากๆด้วยเช่นกัน คุณสามารถเริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้เสมอ อะไรที่คุณสูญเสียไปแล้วมันไม่เป็นไร ปล่อยให้มันสูญเสีย เพราะสิ่งที่คุณยังเหลืออยู่มันก็ยังเป็นความมั่งคั่ง มันก็ยังเป็นสิ่งที่เติมเต็มความปรารถนาของคุณ ให้คุณมีพร้อม จริงๆ คุณมาหันกลับมามองสิ่งที่คุณเหลืออยู่ แล้วคุณจะเห็นว่ามันคือความอุดมสมบูรณ์ abundance มันคือสิ่งที่ทำให้ เนี่ยคุณได้แบบ ครบทุกอย่างพร้อม นี่คือไพ่ที่ล้อกันมาหมดเลย ถ้าคุณอยู่กับสิ่งนั้นคุณจะแฮปปี้มากๆ คุณจะแฮปปี้แบบเป็นช้างน้อยที่ เนี่ยขออาบนมน้ำผึ้งเลย คือแฮปปี้มากๆ แค่คุณ หันกลับมามองสองถ้วยนี้ อะไรที่เสียไปไม่เป็นไร คุณมีสติกับสิ่งนั้นมากๆ แล้วคุณใช้สติปัญญาของคุณ การเริ่มต้นใหม่ มันง่ายสำหรับคุณ มากๆค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายทั้งหมดสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามา มันคือความมั่งคั่ง ถ้าคุณตั้งตัวได้ ถ้าคุณแค่หันกลับมามองสองถ้วยที่คุณเหลืออยู่นั่นเอง